จริงแล้วตามหลักพระวินัยเนี่ยหากมีโยมนำเงินมาให้พระจะใส่บาตรหรือใส่ไหนก็ตาม พระจะต้องห้ามโยมก่อนอันดับแรกนะ ซึ่งพระเนี่ยจะต้องรู้วินัยของตนเองและพระเองก็รู้วินัยของตนเองว่าพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้พระรับเงินแต่พระที่รู้วินัยตนเองเนี่ยไม่ยอมบอกโยมเพราะโยมไม่รู้วินัยของพระและไม่ใช่ฐานะที่โยมจะไปรู้หรือไม่ใช่หน้าที่ของโยมที่จะไปรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในฐานะการเป็นอยู่ของพระแต่พระรู้นะพระควรจะบอกโยมพระองค์จึงบัญญัติไปว่าภิกษุพึงบอกโยมว่า เงินไม่ควรแก่พระภิกษุถ้าไม่บอกต้องอาบัติเพราะการไม่บอกนั้นนี่คือพระองค์บัญญัติไว้ชัดเจนแล้ว พระองค์เปิดโอกาสให้ทำบุญในช่องทางของไวยาวัจกรนะให้เข้าใจเพราะพระองค์บอกว่าหากภิกษุใดก็ตามรับเงินมาด้วยมือของตนแม้เอาไปทำประโยชน์ด้านอื่นวัตถุนั้นก็วิบัติภิกษุผู้ทรงศีลเข้ามาสู่ถิ่นหรืออาวาสนั้น หากอาวาสนั้นถูกสร้างมาด้วยเงินบริจาคที่พระไปรับมาด้วยมือของตนรับกฐินรับผ้าป่ามาด้วยมือของตนและไปสร้าง วัดอารามนั้นก็ไม่เหมาะแก่ภิกษุผู้มีศีลเข้าไปบริโภคใช้สอยจะทำกุฏิงามแค่ไหนก็ตามก็ทุบทิ้งตามหลักเลยพระองค์ก็สั่งให้ทุบทิ้ง